กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันว่าต่อสู้ ฝันเห็นคนต่อสู้ ฝันว่าชกต่อย ฝันเห็นคนชกต่อย ฝันเห็นคนตีกัน ถ้าหากว่าในความฝัน คุณได้ฝันว่ามีเรื่องชกต่อย คุณได้ชกต่อยกับคนอื่น ได้ต่อสู้กับคนอื่น หรือฝันว่าเป็นคนชกต่อยกัน คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า คุณจะได้รับเคราะห์ จะเกิดอาการเจ็บป่วย ป่วยไข้ การที่คุณได้ฝันว่าต่อสู้ หรือได้ฝันเห็นคนต่อสู้กัน จึงนับว่าเป็นความฝันที่ไม่ดีครับ เลขมงคลสำหรับเสี่ยงโชค ถ้าหากฝันเห็นคนชกต่อย หรือฝันว่าได้เป็นคนไปชกต่อย ได้แก่ สี่สอง หนึ่งสี่เก้า แปดสี่สอง